มา มา มื้อนี้พาเฮ็ดกับข้าว กับข้าวเช้าเด้อมื้อนี้ มีหยังแหน่มื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันดับแรกนี่ก็เอาหุงข้าวสุกแล้ว ต่อไปก็เตรียมวัตถุดิบ มื้อนี้ก็สิมีเมนูผัดกะเพราหมูสับนี่นะ เครื่องปรุง นี่ก็น้ำปลา พริกน้ำปลา สูตรเด็ด มีหอมหั่นไว้ใส่แกงจืด นี่กำลังต้มฟักอยู่ นี่ไข่ตุ๋นเด้อ ไข่ตุ๋น ฝีมือยายตา ไข่ตุ๋น เห็ดเข็มทอง นี่ใบกะเพรา มา ลงมือเฮ็ด อันดับแรกก็ต้มจืดก่อน หมูสับนี่ สับอันนี้ ใส่หมูสับลงไปหน่อย ขออนุญาตใส่มือแล้ว นี่แกงจืด ใส่หมูลงไป ใส่เครื่องปรุงลงไป ชูรส รสสักหน่อยหนึ่ง รสดีจักหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ บ่ต้องหยังมากมาย น้ำปลาหน่อยหนึ่ง พอ คนจักหน่อยหนึ่ง ຊີມເບິ່ງດູ. ໃຊ້ໄດ້. ນີ້ໃສ່ເຫັດລົງໄປນະ ເຂັມທອງໄປນະ. ປຶບ ຕຽມພາຊະນະໄວ້ ນີ້ ໃສ່ພິກໄທລົງໄປ ຕຶບ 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 ໄທ ຫອມ ໃສ່ຫອມລົງໄປເລີຍ. ໄດ້ທີ່ລະ ເທຕະບັດ ມັນຄືແກງຈືດເດີນີ້ ແກງຈືດຟັກ ໃສ່ເຫັດ ໃສ່ໝູສັບ ນີ້ ໂອ້ ຫອມ. ໄດ້ລະໜຶ່ງຢ່າງ ບັດຜັດກະເພົາຕໍ່ເລີຍ. ພລິກນ້ຳປາມານີ້ກ່ອນ. ມາ ຜັດກະເພົາ. ກະທຽມ ໃສ່ຫຼາຍກໍຫອມຫຼາຍ ກະທຽມ ເບິດແລ້ວລະ. ໃສ່ກະທຽມລົງໄປ. ໃສ່ພິກລົງໄປ.
ตำบัดนี้ ลำบากเนาะ เฮ็ดคลิปนี่ ถือไปเฮ็ดไปแล้วเนาะ โอ้ย กระเทียมคือ กระเทียมอาจจะมีเปลือกแหน่เด้อ มันเป็นกระเทียมใหญ่ เก็บเปลือกมันออกนำละบัดนี้ เทียมหัวใหญ่ ตำไปซะแล้ว ตำไปเรื่อยๆ จนมันแหลก ผู้ใดสิตำฮอดมื้ออื่นเช้าก็แล้วแต่เด้อ อันนี้ก็สิเอาแบบพอดีนั่นล่ะ บ่ตำฮอดมื้ออื่นเช้าดอก สวยแล้ว น่าได้กินว่ะ โอเค ปึ๊บ ตักละบาด ตักพริก โอ้ เผ็ดคักละบาด เอ้า ลืมข้างกระทะ โอ้ ผิดสูตร ลืมข้างกระทะ ปึ๊บ ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันก่อน ตำพริกแล้วลืมข้างกระทะ ปึ๊บ น้ำมันนิดหน่อย แป๊บนึง ทัพพีมันย่างหนีตัวนี้ ปึ๊บ น้ำเบาไฟหน่อย ดีกว่า กินมาแล้ว ตัวไป ตัวไป พริกหอม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาใส่หมูไป ใส่หมูใส่ไป บ่ต้องหยังมากมายดอก เทคาถุงนี่แหละ